สามใบชื่อก็ซื้อเป็นยี่สิบสามสิบใบชื่อ
นี่เลยค่ะหน่อไม้
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
หน่อไม้ที่ทำเมื่อวานนะคะพี่น้องคะเผา
เนี่ย
เอาบ่ได้แล้ว ได้แต่ได้ใต้ดิน
เดี๋ยว จะปั้นใส่ถุง
บ่ ได้เล็กอันรัฐบาลที่หนึ่งเนี่ย
ปั้นใส่ถุงเอาไปกินเมืองนอกหน่อไม้เคียนหน่อไม้เผานะคะ
สามตัวเนี่ยสามสามหกเนี่ย
นุ่มๆเลยเนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
ย
หก
ซื้อใต้ดิน
ชูหวยรัฐบาลไปทุกห่างใต้ดินเอาไปทุกห่างบนมันนี้ได้ได้แห่งไหน
อ่ะมันมันไม่แนวบ่ละเหรอ
อืม
โอ้ย
กันได้
ถ้าสองหนึ่งอะเจ้าได้ถ้าเจ้าซื้อสามหกใต้ดินอะเจ้าได้
หน่อไม้พี่น้องขาโอ้ยยายนึกว่ายายดีใจทุกหวยบ่มาซื้อใต้ดินมันอีทึกแดงได้คุณยาย
อ้าวแล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
เอา
เออ
หมดไปเท่าไหร่คะคุณยาย
โอ้บ่ต้องห่วงดอกคณะรัฐบาลพร้อมลูกพร้อมแม่พร้อมอ่ะสองพันกว่าบาทพุ่นเหรอเฮ้ย
เออ เช็คแล้ว อืมเซาโลด
อู้กูก็ว่ากูสิได้ทุนคืน
บ่ได้เครื่องค่อยหรอ ถ้าซื้อสักสามคนยังบ่ได้เครื่องค่อยซื้อ
นะ
เอาแท้ดาโอ้โหเขาซื้อไปเลยร้อยใบนะ
เราอ่า มาค่ะ ปั้นดอกไม้ดีกว่า มาอัดลมไม่ค่อยมาบอกดิเฮ็ดจังไหนเนี่ย
อืม หมดกำลังใจแล้วบ่ได้อ่ะ ปัดบ่ได้แล้วหมดกำลังใจหาหมู
เบิดกำลังใจซื้อหวยกับบ่ทึก
โอ้ลูกสาวกูทึกบ่เนาะบัดนี้ลูกสาวลากกูอะ
อือ อือหือ
โอ
เอากันเน้นเก้าหกมันนี่ไปทึกเด้งไหนหกเก้าอะ
้
<laughs> หรือสิมีตัวอื่น มาลุ้นกันเอ้
โอ้ โคตรไม่งเลยกูหลงดีใจกูบ่ขาดทุนวันนี้
ย ปั้นหน่อไม้นะคะ
อีให้อี
พี่น้องขาอันนี้ต้องนึ่งก่อนไหมต้องนึ่งก่อนไหม
อีแอนตั้งพันกว่าบาท เอาสดไปหรือจะเอานึ่ง เอาสดอย่างนั้นนะลูกมันต้องมาเป็นสดปั้นให้มันจืดๆอัดใส่ตู้ไว้
โอ้นี่ก็พอแล้วนะยาย
โอ้อย่าปั้นแตหารน้ำมันเยอะ ปั้นแต่น้ำเอาใส่กระตั้งห้ากปั้นแต่หันมันกระบอกเลย
น้ำเอ้ยเอาหม้อมาให้ป้าดิ เดี๋ยวหกลงนี้เปื้อนเหม็น
โอ้กูก็ว่ากูทื่อคักรางวัลใกล้เคียง นี่แม่เขียนไว้นี่เนี่ย
บ่ได้ละ
บอบอพื้น เนี่ย
เดี๋ยวไปจะข้ามไปไปไปใส่ข้าวคั่วไปญี่ปุ่น
รางวัลใกล้เคียง วันที่หนึ่งมาได้มาตำหมู
โอ้ โอ้โอ้ย
กูว่ากูทึก
ปั้นหน่อไม้พี่น้อง
กันซื้อ
เลข
ค่ะ
บ่ทึกซ้ำ
ฟังเสียงเด้อ ฟังเสียงเด้ออุตส่าห์ดีใจโอ้ยรักสลาย
เอาก็มาทึกแท้ๆเลยล่ะมันบ่ได้เด้ล่ะ
ถ้าเจ้าซื้อใต้ดินเนี่ยเจ้าได้ อันนี้มันรัฐบาลมันตัวบน
ก็ก็ซื้อแล้วเดหกสามนะกลับพร้อมก่อนนะ
อ่ะ
อันห้าสามนะ
เอาก็ได้ใต้ดินบ่
จะไปได้ไหนห้าสามอ่ะ
เอาอย่าเสียงดังอย่ามาลุ้นเสียใส่ก้อย
อ๋อมันกำลังขึ้นเด้ล่ะ
รัดวิดีโออยู่ฟังเสียง
โอ้ มันด้านไปด้านมาต้มเต็ดพองอยู่เนี่ยกูย่างลงมาเนี่ยแบ้บ่ไต่เข้าบ่ให้ซอยลูกเลยเนาะเจ้าวะ
ฟังเสียง ให้คนตายผิดทีเนี้ย
เอาก็ถามเอแม่เอมาก็ยังว่าตาเอ้ยซอยเด้อว่าที่ให้ลูกจัดคนเดียววะเข้าใจเองวะ
รัฐบาล
ลูกก็แยกกันทุกคนก็บ้างหันแล้ว
รัฐบาลก็ดันไปได้หางอืม รัฐ
ก็ซื้อน่ะมันอยู่บวกทึกดิ
ฮู้กูนี่มาด้านไปด้านมากูอุตส่าห์ดีใจแท้ว่าสู้
เออ โอ้ยกะละมังบักไงพี่น้องค่ะ
กูได้ตั้งสองพันกว่าบาทกูบ่ขาดทุนวะนี่
เอ้ ยก็นึกว่าไปทูกห่างสองตัวว่าไปเอาสองตัวบนมันก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ
อืม
จะไปดูดิ
สงสัยน้องบ่ทึกหรือยังบ่ทันได้ตรวจนี่ก็คือเงียบแท้
รัฐบาลนะอืม ยุ่งอยู่แล้ววะตอนเนี้ย
บ่
อ่ะมื้อนี้วันรุ่นนะตื่นเช้านะคะห้าวนะคะบายบายมาตั้งหลักตั้งสติ มื้อแรงมาอารมณ์เสีย
อู้กรุงเทพบะยายกรุงเทพน้ำ
ไม่เขาซื้อเป็นร้อยสองร้อยใบเนาะเอ
น้ำแถว
อันที่เขาเล่นกันเทนะถ้าเบิ่งเขาอีทึกเด้อ
ป่ามันนอกน้ำ
ไปแล้วครับพี่น้องขา
อันนี้แม่ก็ว่าแม่ซื้อคักดีนะเขาซื้อให้แด้ว่าเธอเนี่ย.
คันนมไม่เก็บไว้ไปกินเบลเยียม